สวัสดีครับ
วันนี้ทางร้านคลินิกเรามี train เกี่ยวกับ treatment product ต่างๆ ของยี่ห้อ Matrix นะครับ
Matrix ของ L'Oreal
ใช่เป็น Matrix เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของอเมริกานะครับ ที่ L'Oreal เป็นคนนำเข้ามาเป็นบริษัทนำเข้ามา มันจะมีแชมพูเนาะ แชมพูแล้วก็มี ตัว Vital Repair แล้วก็ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็น
oil อเนกประสงค์
เขาเรียกว่าอะไรนะ Exclusive Oil คืออเนกประสงค์
ใช่
ใช้ได้ทุกอย่างทาหน้าทาตูดทาได้หมดเลย พูดเล่น
แล้วก็จะมี ผงฟอกตัวใหม่ของ Matrix ด้วยนะครับ
ไม่ใช่นมผงนะคะ
ตัวนี้แต่หน้าตาจะเหมือนนมผงนิดนึง แล้วก็จะมีตัวนี้เนาะมาใหม่ตัวเคราติน ลองมาทำดูดีมาก
นี่เดี๋ยวมาดูกันกำลังทำอยู่
เดี๋ยวมาดูกัน
สินค้าของเราผลิตที่ขอนแก่นนะ
ไม่ใช่มาจากจีนแดง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือกำลังฟอก test ผงฟอกอยู่เนาะ นี่กำลังฟอกผม มาดูทาง technician ของเราบ้างของ Matrix อันนี้เราทำทรีทเมนต์อะไรครับ
ทรีทเมนต์ตัว Color Last ครับ เป็นตัว Color Last ครับ ก่อนอื่นเราใส่ Vital Repair หรือ Cera Repair ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เนาะใส่ลงไปที่ปลายผมเพื่อจะเติมเต็มเกล็ดผมนะครับ ให้เกล็ดผมเติมเต็ม หลังจากนั้นเราใส่ทรีทเมนต์ลงไปนะครับ เพื่อจะปิดเกล็ดผมแล้วก็เติมความชุ่มชื้นกับเส้นผม
อันนี้คือตามสภาพเส้นผมเลยใช่ไหมครับ
ตามสภาพเส้นผมครับ ถ้าเกิดทำสีก็จะเป็นสีแดง นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองก็สำหรับผมยืด
ตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้ดีมาก ทำแล้วผมนุ่มลื่นสีเงาวับจับตาเลย อันนี้ก็ทำทรีทเมนต์เหมือนกัน ก็ฟอก โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันใหม่นะครับว่าหลังจากทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง technician ของเรานะครับ ที่มาจาก L'Oreal Matrix เนาะ ที่เขาชื่อ
โทนี่ครับ
ครับนี่
เป็น Technical Manager ของ Matrix ครับ
ที่จะมาคอยดูแล
ร้านนี้พิเศษ
พนักงาน ร้านนี้
ร้านนี้พิเศษเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็ทำทรีทเมนต์เสร็จแล้วนะครับ แล้วเรามาดูผลจากการทำทรีทเมนต์กัน จากผมแห้งๆ แล้วก็ มันก็จะเงาแบบนี้ แล้วก็นิ่มด้วย นิ่มหรือเปล่า นิ่มเนาะ แล้วมาดูความเงาเวลาเราทำทรีทเมนต์ นี่คือความเงาจากการทำทรีทเมนต์ โอเค เรียบร้อย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนหรือลูกค้าคนไหนอยากได้ผมเงางามแบบนี้ก็ ลองแวะเข้ามาดูที่ร้านคลินิกได้เลยนะครับ โอเคครับ